สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนาะก็สามารถ add ได้มาตามชื่อนี้เลย เข้ามา add กดติดตามกันได้นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยวู้ฮู้
โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ใน Map My Supermarket กันนั่นเองวู้ฮู้ก็เนาะทุกคนเกมนี้มันก็ขึ้นหน้า Popular ขึ้นมาเฉยเลยนะ เออ เกมนี้ก็สร้างเมื่อวันที่ สาม เดือนธันวาของปี สองพันยี่สิบ ก็คือปีที่แล้วนี่เอง แล้วเขาเพิ่งทำการอัปเดตเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวันที่ สิบสี่ เนาะ เออ เห็นคนเล่นกันเยอะมากเลยนะ map นี้ก็เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นกันดูนะว่าทำไมคนถึงชอบเล่น map นี้กันนะ จะสนุกยังไงเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่เจ้าแพนด้ามันพูดกับเราก่อน Hello ใจฟ้า welcome to my supermarket Let me show you around สวัสดีใจฟ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตของฉันนะ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูรอบๆนั่นเอง โอเค We need to do some preparatory work. You can build a parking space in the outside parking lot first. ก็เหมือนจะให้เราทำงานอะไรบางอย่างนะ preparatory เหรออืมมันแปลว่าอะไรเอ่ย preparatory เดี๋ยวเขาทำการ Google Translate ไปนะทุกคน บางคำศัพท์นี่ก็คือไม่มั่นใจจริงๆเนาะ โอเค preparatory แปลว่าเตรียมการเนาะ คือเราต้องทำการเตรียมการก่อน ให้เราทำการ build สร้างเอ่อที่จอดรถใช่ไหม parking lot ที่อยู่ข้างนอกเนาะ โอเค ให้เราตามเจ้าแพนด้าไป โอเค เหมือนให้เราทำที่จอดรถก่อน Come here โอเค อุ้ยเร็วทุกคน Please select the parking space first โอเค ให้เรากดมาที่ Other กดที่ parking space Let's place the parking space on the open space outside of the supermarket ให้เราวางที่จอดรถใช่ไหม อืม เราจะวางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้เลยเหรอเขาว่าอืม เอาตรงไหนดีคน ตรงนี้แล้วกัน โอเค That's great. Look, here comes our first customer. Let's see what does the customer want to buy. ก็คือเราต้องสร้างที่จอดรถให้เอ่อลูกค้าเข้ามาซื้อของนั่นเองเนาะ แล้วก็มาดูซิว่าลูกค้าจะซื้ออะไร Look like we are out of stock. No wonder the customer didn't buy anything. Let's restock the shelves. ก็คือเราไม่มีของไว้เลยเนาะ เราทำการเอ่อสต็อกสินค้าก่อน เดี๋ยวเราทำการสต็อกสินค้ากันนั่นเอง โอเค You need to pick up the goods first. โอเค ให้เราหยิบกล่อง supply ถูกไหม Great, now head over to the empty shelf to restock. โอเค restock ของให้เราไปหยิบเอ่อกล่องตรงนู้น โอเค อันนี้ก็น่าจะทำการ restock อยู่ใช่ไหม มันมีวินาทีบอกอยู่เนาะ โอเค Good job. It seems that the customer is starting to purchase goods. โอเค เรียบร้อยนะ ให้ลูกค้าเขาซื้อของกัน Oh no, it looks like the customer is ready to check out. The cash register is not ready yet. Set up a cashier register in the supermarket. ก็คือเราต้องทำการมีแคชเชียร์ก่อนนะ ลูกค้าเขาจะจ่ายตังค์ Let's place the cash register next to the entrance. ถัดไปจากประตูใช่ไหม ถัดไปจากประตูออกทางออกเนาะ ได้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวนะ ประมาณ ไม่ได้ติด ประมาณนี้ก็ได้ โอเค Alright, now let's help the customer to check out. มาเช็คบิลลูกค้าก่อน กด F ตึ๊ดตึ๊ดเรียบร้อย ก็ต้องรอก่อนนะทุกคน ให้แถบสีเขียวมันเต็มก่อน โอเค fantastic สุดยอด Let's walk the customer to the door. โอเค อุ้ย ติดรถเข็น โอเค ลูกค้าเขาทำการเก็บรถเข็นแล้วก็ขึ้นรถไปแล้ว เอ๊ะ โอเค It was perfect. Looked like the first customer was very satisfied. Looking forward to the next one. อ่ะฮะ ก็ให้ดูต่อไปนี้เนาะ น่าจะรอลูกค้าใช่ไหม เราทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะตามเมื่อกี้ โอเค รถเปลี่ยน There are new customers. โอเค ลูกค้า Uh oh, there are no shopping carts at the pickup area. Let's move shopping carts from the return point to the pickup point. เฮ้ย เจ๋งว่ะ คือมันมีระบบที่เราจะต้องเอารถเข็นเนี่ยไปให้ลูกค้าก่อนเนาะ ลูกค้าถึงจะซื้อของได้ โอเค แล้วก็ส่งตรงนี้ใช่ไหม นี่เราต้องมา restock รถเข็นด้วย Make sure to pay attention to the queuing situation at the pickup area. If the waiting time is too long, the customers will leave angry. ก็คือถ้าเราทำให้แบบเออลูกค้ารอนานนะ ลูกค้าเขาก็จะโมโหแล้วก็ทำการออกจากไทคูนเราเลย โอเค แล้วไงต่อแพนด้า มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ It seems that the customer needs an introduction of the characteristics of the product. Let's help her. เหมือนคุณลูกค้านี่เขาต้องการลูกค้าหาอะไรเปล่า หรือว่าเขาต้องการอย่างอื่น อืม เขาต้องการอะไรเนาะ สินค้าอะไรเอ่ยที่คุณลูกค้าต้องการ Great, the customer has already begun to buy the desired goods. เขาก็งงอยู่นะว่าแบบเออจะซื้ออะไร ไม่เข้าใจว่าอยู่ตรงไหนหรือเปล่า Great, now let me show you the central store in the middle of the town. Why the customer strolling around?
The Central Store is where you make purchase for your own supermarket. อ่า อันนี้เหมือนเป็น อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว โอเคทุกคน ขอปรับภาพก่อน โอเค มันเป็น Central Store เหมือนเป็นร้านค้าขายแบบอุปกรณ์ที่เรามาตกแต่งหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจ โอเค ใช่แล้วทุกคน มันเป็นเหมือนเป็นแบบสิ่งที่ you can buy more shelves and decorations from here to decorate the supermarket as you I โอเค เข้าใจแล้ว คือที่ Central ตรงนี้คือเป็นที่ขายพวกตู้เชลฟ์แล้วก็ของตกแต่งต่างๆ เพื่อมาตกแต่งที่ร้านของเราเนาะ โอเค ให้เรามาที่ร้านตรงนี้เลย แล้วมีอะไรอีก It seems that the customer needs new goods. Let's set up a new shelf. Carrot stand. โอเค เรามี carrot stand. Let's put the carrot stand here. Rotate ก่อน มานี้ไหมโอเค โอเค A new goods shelf can attract new customers looking forward to it. ก็เหมือนถ้าเราสมมติเราวางของอะไรอย่างเงี้ย แล้วลูกค้าคนใหม่จะเข้ามานะ Don't forget to restock โอเค restock ของ เรียบร้อย ลูกค้าคนนี้ต้องการแครอทถูกไหมแหลกปะทุกคน ปรับภาพกลับไปเหมือนเดิมกัน ของก็กาเหลือเกิน Good job. It seems that the customer is starting to purchase goods. โอเค ลูกค้าทำการซื้อของไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาจ่ายบิลก่อน Alrighty, now let's help the customer to check out. จัดไปคุณลูกค้า มีสองอย่างเนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเกมนี้ก็ถือว่าสนุกอยู่นะเนี่ย แต่คนละค่ายกับ My Restaurant นะทุกคนสำหรับใครที่เคยเล่น My Restaurant Fantastic. Let's walk over to the door. โอเค Great, we are looking forward to new customers. เอ่อถ้าทุกคนถ้ามีเสียงอะไรแทรกก็ต้องขออภัยเนาะ ช่วงนี้คือข้างบ้านเขาก่อสร้างบ้านอยู่นะ เออ ต้องขอโทษทุกคนกันเผื่อเสียงมันอาจจะแทรก โอเค โอ้โอ้โอ้ว้าว เดี๋ยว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  Hey รถเข็นหมด Restock ก่อน เออเออ there are no shopping โอเค ไปก่อนไปก่อน โอเค รถเข็นพร้อม ไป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 โห เอ๊ะ เขาต้องการ ต้องการอะไรอ่ะ There are too many customers right now. It seems one milk freezer can no longer serve all of them. Looks like we will need another milk freezer. โอเค ลูกค้าเยอะเกินไปเราต้องมีตู้ ตู้แช่นมอีก โอเค มาไว้ใกล้ๆ เรียบร้อย ก็คือถ้าสมมติลูกค้ายังไปลูกค้าอีกคนก็เข้าไม่ได้ โอเค restock ของ ของมาส่งแล้วครับ The supermarket is looking good. This is so exciting. น่าสนใจเนาะ น่าตื่นเต้นมาก โอเค เป็นกระต่าย น่ารักอะลูกค้าคนไหนเป็นกระต่ายนะ หลังจากที่เราทำการวางเอ่อตู้แครอทดูดิน่ารักจังเลย so cute โอเค โอเคโอ้กระต่ายวาร์ปจ่ายบิลไหม จ่ายบิล I see now check out โอ้โห นี่คือการต่อแถวสุด super epic นี่เขามาด้วยกันปะเนี่ยทำไมต่อแถวอย่างนี้วะ มามามาเช็คบิลก่อนทุกคน เกมนี้บอกตอนบอกต่อนะว่าเกมนี้ไม่ได้เป็นคนสร้างเดียวกับ My Restaurant เนาะ คนละค่ายกัน คือ My Restaurant จะเป็น Big Game สร้าง แล้วก็เกมนี้จะเป็น Rock Panda สร้างเนาะ เออ ก็ดูจากทรงแล้วเห็นว่า อันนี้น่าจะเป็นผู้พัฒนาเกมหรือเปล่า Rock Panda ค่ายชื่อเหมือนกันเด้เหมือนกับตัวละครที่เขาแต่งเลย เห็นคนเล่นเป็นหมื่นก็เลยลองมาเล่นดูเนาะทุกคน ก็ถือว่าสนุกอยู่นะ เป็นคนที่ชอบแนว tycoon ด้วยส่วนตัวหนึ่ง ก็คือแบบสนุกดีมันเพลินดีเนาะทุกคน โอเค ไปส่งไปส่ง Good job, all the customers are satisfied. เรียบร้อย Phew, that was start. Let's hire another staff to help. Now press click staff hire staff members to make your jobs easier. ก็เหมือนให้เราจ้าง staff เนาะ โอเค สี่สิบ บาท Daisy Perfect. Jeffa, I will see you later. Enjoy supermarket experience. โอเค ขอบคุณมากแล้วแพนด้า ก็คือเมื่อกี้คือเขาให้จ้าง staff มาให้เราให้เขาช่วยเช็คบิลเนาะ โอเค pay daily to get gifts daily reward โอเค มีระบบ daily reward เลยนะเจ๋ง นี่เรา Panda Games โอ้ exchange reward มีการ exchange อย่างนี้ด้วยเหรอ Camila Cactus Benya ปิรันปิรันล่า Lollipop Tree Lucky Cat Neon Billboard อุ้ย ย่ออยู่ก็คือให้เรามารับรางวัลในวันแล้วเราจะได้ เอ่อ ตาเนี้ยเป็นเหรียญล็อกแพนด้า แล้วค่อยเอามาซื้อของ เจ๋งอยู่ทุกคน โอเค ระบบเกมก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับเกม My Supermarket เดี๋ยวเรามาบอกโค้ดกันก่อนนั่นเองนะ โอเคทำการปิดตรงนี้ก่อน วิธีการใส่โค้ดก็ให้เราน่าจะมากดที่ตั้งค่าหรือเปล่า เอ่อ level up แหละ โอเค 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 แล้วขอดูวิธีการใส่อันนี้ก่อนนะ มันว่ามันใส่ยังไงนะ อุ๊ปส์ เอ๊ะ ใครอะ <laughs> เดี๋ยวไว้ค่อยคุยก่อนเราขอทำการ รีรถเข็นก่อน โอเค เรียบร้อยทุกคน แต่เราค่อยมาคุยกับเจ้าลุงหนวดคนนี้เนาะ เดี๋ยวขอทำการหาที่ใส่โค้ดก่อนนะทุกคน อืม โอเค โค้ด ให้เรากดไปที่ setting บนมุมบนเลยเนาะ มุมบนขวาเนี่ย ก็ให้เรากดมา แล้วมันจะขึ้นหน้านี้ก่อนใช่ไหม ให้เรากดมาที่ เอ บี ซี แล้วมันจะมีคำว่าโค้ดเนาะ โอเคนะทุกคน สำหรับโค้ดแรกก็จะเป็นนี่เลย Light สามพัน เค เอ็น ปุ๊บ โอเค แล้วก็จะได้ sunflower มาสองต้นเหรอ น่าจะเป็นของตกแต่ง อ่า โอเค เราได้ของตกแต่งมานะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูโค้ด อ่ะ ต่อไปเลยดีกว่า โค้ดต่อมาก็คือ like สองพัน เอฟ เอฟ คลิกเข้าไปเลย อ่ะ โอเค เราจะได้ หนึ่งหมื่น cash นะทุกคน โห เยอะมาก โค้ดที่สาม อาร์ พี จี Light หนึ่งพัน เอ็กซ์ เจ นะ กดไป แล้วต้องกดประมาณสองรอบ โอเค ได้มา ห้าพัน cash โค้ดที่สี่ อาร์ พี จี Light ห้าร้อย แอล ดี เนาะ เอ โอเค สองพัน cash เรียบร้อยทุกคน และโค้ดสุดท้ายก็จะเป็น อาร์ พี จี Light สองร้อย เอส ดับเบิลยู ก็จะเป็นโค้ดสุดท้ายแล้วนะ จะได้ หนึ่งพัน cash เลยนั่นเองนะทุกคน โอเค ขอดูก่อน โอเค ของหมด ของหมด ใส่เยอะไปหน่อย restock ก่อน restock restock อันนี้คืออะไรที่เก็บรถเข็นมันไอ้นี่เหรอ คือหมายความว่ายังไงอ่ะ โอเค อันนี้คือ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ให้มัน อะไรยังไงตรงนี้เนี่ย ต้องเอามาเข็นเก็บเองด้วย โอ้ คุณลูกค้า เรียบร้อยทุกคน ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับเกมมา ก็เดี๋ยว เอ่อ ถ้าสมมติคนชอบก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่นให้ดูนะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกับไอ้เจ้าตาลุงหนวดคนนี้เนาะ โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของใครนั่นเอง เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมพักผ่อนหย่อนใจ คือแบบเป็นเกมชิลๆ ไม่ต้องเครียดมากนะ หลังจากที่เราเล่นเกมแบบฟาร์มมาเยอะ โอเค วันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ละกัน บ๊ายบาย